ไก่ของที่ร้านเราใช้คือไก่สามสายครับ เราใช้สายพันธุ์นี้มาตั้งแต่รุ่นสมัยอาม่าเลย ไก่สามสายอ่ะจะออกหนึบๆหน่อย texture ก็จะอยู่ประมาณกลางๆของระหว่างไก่ขาวกับไก่บ้านนะครับผม ราคาก็จะแพงขึ้นมาประมาณอีกสักเท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหน่อยนะครับผม ไก่ที่ perfect สำหรับผมนะครับ ก็คือการต้มฉ่ำๆออกชมพูชมพูหน่อย มีวุ้นหน่อยๆระหว่างหนังกับเนื้อนะครับ สำหรับผมนะครับ อันนั้นกำลังดี สมัยก่อนเราก็ต้มแบบนั้นนะครับ แต่ด้วยคนสมัยใหม่อาจจะคิดว่าไก่ยังดิบอยู่ครับ เราก็เลยเพิ่มความสุขให้ลูกค้าไปครับ ข้าวมันของเราเราก็เริ่มด้วยน้ำมันก่อนใช่ไหมครับ ลงในหม้อตามด้วยเครื่อง เราจะเอาถ่านเนี่ยวางไว้ที่ตัวฝาข้างบนเพื่อให้ความร้อนมันทั่วถึง ไม่ใช่มันร้อนแต่ข้างล่างอย่างเดียว มันจะมีกลิ่นควันซึมซับเข้าไปในข้าวทำให้ข้าวหอมครับ มีเอกลักษณ์จากการใช้เตาถ่านโดยเฉพาะ ของเราก็ใช้สูตรดั้งเดิมตั้งแต่อาม่า เราใช้สูตรนี้มาตั้งนานแล้ว เราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้ทุกคนได้ชิมรสชาติดั้งเดิมตั้งแต่สมัยอาม่าครับ ช่วงหนึ่งอาม่าอยู่โรงพยาบาล อาม่าก็ยังลุกขึ้นมาสอนหลานๆ ฝากบอกว่าเนี่ยอาม่าสร้างกวนอาขึ้นมานะ อย่าทิ้งร้านนะ อาม่าภาษาสร้างขึ้นมา กวนอาก็มีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยอาม่าแล้วก็ยาวนานมา อันนี้เข้าที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วครับผม ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าก็น่าภูมิใจแล้วก็คนทำให้มันดีต่อไปครับผม